สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดูรถ SCANIA สามแปดศูนย์ ว่าระบบเกียร์เขาจะเป็นแบบไหน จะใส่แบบไหนไปดูกันครับ
เหยียบคลัตช์แล้วก็บิดเดินหน้าหนึ่งที แล้วคราวนี้เราก็
ปิดปิดตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่บิดเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย อันนี้เป็นว่างแล้วก็เราก็บิดเดินหน้าหนึ่งที
อ๋อ
แล้วพอ
โทษนะ มัน
หนึ่งสองสามเราก็งัดงัดเนี้ยงัดทีละเกียร์ละเกียร์ละเกียร์
อ๋อ
อืมแล้วก็
มันก็เหมือนออโต้นี่เหรอ
มันมีออโต้ด้วยครับไม่โต้ไงมันมีออโต้ด้วยออโต้มันก็ไม่ ออโต้มันก็จะเราไม่ไหวหรอกออโต้มันจะ รอบมันจะเยอะกินน้ำมัน ส่วนมากก็ใช้ manual หมดแล้ว เราก็งัดไปเรื่อยๆมีทั้งหมดสิบสองเกียร์
สองเกียร์
ใช่ครับ แล้วพอ ปุ๊บถอยหลังเราก็บิด แล้วก็บิดถอยหลังมา
ครับ
มันก็จะเป็นเกียร์ถอย
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะว่าง
ครับ
เนี่ย แค่นี้เอง แล้วก็ ตอนจอดอะตอนจอดหรือตอนใส่เกียร์เข้าเกียร์เนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ครั้งหนึ่งพอวิ่งไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องเหยียบ
ตัวนี้เขามีคลัตช์ด้วย
ใช่ใช่ตัวนี้มันยังเป็นกึ่งอยู่
อ๋อ
รุ่นเก่าอยู่ มันต้องเหยียบคลัตช์ทีหนึ่งพอเราวิ่งไปแล้วเราก็งัดอย่างเดียวเลยเป๊ะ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 
อ๋อเหยียบคลัตช์นี่
ทีเดียวทีทีที่เรารถรถรถจอดเงี้ย
ทีเดียว ครับ
เราเหยียบทีพอทีต่อไปเราไม่ต้องเหยียบแล้ว
อ๋อเหยียบทีเดียวตอนออก
ใช่ตอนออกแค่นั้นเอง
อ๋อ
แล้วเราก็บิดเดินหน้านี่เข้าเกียร์
อ๋อแล้วก็ เหยียบคลัตช์แล้วเราก็บิดบิดตัวนี้
เนี่ย อืม ใช่ใช่ใช่
เดินหน้า
แล้วพอครับแล้วเราก็งัด
งัดขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเงี้ย
จนถึงสิบสอง
ใช่ ใช่ แค่นี้แหละ ครับ
แล้วตัวนี้มีตัวล็อกคันเร่งไหมรุ่นนี้
มีแต่มันเสียแล้วนี่ไง
อ๋อมีแต่มันเสีย
มัน มันเป็นรุ่นเก่าไง มันที่จริงอะมันมันจะล็อกรถตรงนี้มันล็อกได้หมดแหละ มันล็อกมันได้หมดนะแล้วก็ ระบบเบรกเบิกหางนี่มีหมดลมนี่เรากดปุ๊บ นะ
ครับ
เรากดปุ๊บก็มันก็จะหางมันจะลมมาไปดึงที่หางอย่างเดียวเลยนะ แต่นี่
อ๋อ
ไม่รู้เสียช็อตตรงไหนไม่รู้ไม่ได้ ไม่ได้ทำ มันช็อตอยู่ มันไม่
หน้าหน้าจอนี่มันเหมือนกันกับรุ่นใหม่ไหม
ไม่รู้รุ่นใหม่มันเป็นอย่างนี้มันก็ มันก็ เป็นมันก็
ได้ได้ตั้งอะไรมันไหม
ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ได้ตั้งเลย
แต่ตอนนี้ลูกไอ้พวกนี้มันขึ้นผมยังไม่ได้ไป ไป จูนลงไงที่จริงถ้ามันปกติมันจะต้องว่างหมดเลยเนี่ยหน้าจอเนี่ย
อืม
อันนี้ผมยังไม่ได้ไปทำไง
ไม่ ไม่ไม่ได้ reset เปล่า
ใช่ เขาบอก reset มันก็บางทีไม่ลงก็ต้อง ไปทำช่วงล้อด้วยพวกถุงลมถุงลมเนี่ย ใช่ อันนี้มันได้มันไม่ได้ไปรีไงรีแล้วมันก็
อันดับอันดับแรกก็คือเหยียบคลัตช์
ใช่
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วแล้วก็
มามาใส่ปุ่มนี้
ใช่แล้วก็บิด
บิดขึ้น
เดินหน้า
เดินหน้าแล้วก็
เออแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็งัด
งัดขึ้น
งัดใช่
งัดขึ้น
งัดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆเนี่ยจนหมดอ่ะ
อืม จนครบสิบสอง
ใช่ครับ
ถ้าถ้าลงอ่ะก็งัดลง
ถ้า ถ้าลงเงินเราก็ตีตีลงเกียร์
หรือว่ามันตีลงเองของมัน
ไม่ได้ถ้าเป็นออโต้ลงถ้าเราเป็นขับ manual แล้วมัน มันลงไม่ได้เราต้องใช้มือ drop ลงไป
อืม
เออมือ drop ลงไป ทีละเกียร์ละเกียร์ใช่
ไปเรื่อย
พอจะเพิ่มเราก็งัด
ๆครับ
มันก็ง่ายอยู่เลย คนแก่ขับดีนะ
อ๋อ
ครับ
ถ้าถ้าถอยก็คืองัด
บิดบิดบิดกลับมาเถอะ
บิด บิดกลับมา
ใช่บิดถอยหลังกลับมาอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
มันมีงัด เออบิดขึ้นข้างบนมันมีกี่จังหวะ
บิดขึ้นบนมีแยก เดินหน้ากับถอยหลัง
แค่นี้
ใช่เดินหน้ากับถอยหลัง เนี่ย แล้วก็ว่างแค่นั้น
แล้วมีพิเศษพิเศษอะไรช่วยไหม
มีเยอะมีตัวเล่นตรงนี้อีก
ตัวนั้นคือตัวอะไร
ตัวนี่ไงตัว
อันนี้ออโต้หรือไง
กดเปลี่ยนเปลี่ยนระบบไงตัวเนี้ย
อ๋อ
เปลี่ยนระบบ
อ๋อเปลี่ยนระบบเนียนนวดอะไรนะ
ใช่ ใช่ ใช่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  ออโต้ก็มีโน่นเงี้ยเปลี่ยนระบบ
อืม ครับ
ใช่
แล้วปุ่มพวกนี้มีอะไรช่วยบ้างไหม
ไม่มีหรอกพวกนี้มันก็เป็นพวกพัดลมแอร์เบอร์หนึ่งเบอร์พัดลมแอร์
พัดลมแอร์
ใช่อันนี้ก็เป็นตัว ตัวนั่นปล่อยปล่อยน้ำตอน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 เครื่องตอนเช้าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวพวก ระบบ ยกล้อ
อันนี้ระบบยกล้ออยู่นี่
ใช่นี่ระบบยกยกล้อ แค่นั้น
รุ่น รุ่นรุ่นนี้แล้วก็จะไปรุ่นใหม่เลยใช่ไหม
มันมี ตัวที่ไม่มีคลัตช์ตัวสามหกอ่ะ
นะ
มันจะเป็นไม่มีคลัตช์
ครับ
แล้วก็จะมีตัวล่าหล่อๆอ่ะ อีก
อืม แล้ว
อันนี้ตัวนี้เปิดไฟกับ
ฝั่งซ้าย
ใบปัดน้ำฝน
แค่นี้
ใช่ครับ
อืม
แค่นั้น
อ๋อตัวนี้รุ่นรุ่นนี้มีคาร์ด
นะ ใช่มีคาร์ดกระเทยอยู่
โอ้
มันยังไม่นั่น
ก็เพิ่งเห็นเนี่ยเอ๊ะ
ใช่
สามแปดใช่ไหม
ใช่สามแปดตัวแรกๆอยู่
ตัวสามแปด
ใช่ตัวสามแปด
อืม
ถ้าพวกสามหกจะไม่มีแล้ว ไม่มีคาร์ดแล้ว
ใช่ใช่ปกติแล้วที่ผมถ่ายมามัน
ใช่
ไม่มีคาร์ดไง
ใช่สามหกแน่เลย
อันนี้ผมเห็นมีคาร์ดไง
สามหก
ก็แปลกกว่าเพื่อนไง
อันนี้ตัวตัวตัวก่อนๆอยู่
อ๋อสามแปดสามแปดจะมีคาร์ด ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่จะมี
สามหกนี่ไม่มี
สามหกนะไม่มีแล้วว่า
แล้วนอกนั้นก็ มีสี่ร้อยขึ้นป่ะ
มีดิ ตัวใหม่ๆยิงหัวเขาบอกสุดยอดเลยเครื่อง
สี่ร้อยขึ้น นะ
อะไรนะเครื่อง อะไรห้านะไอ้ ยูโรห้าหรืออะไรเดี๋ยวบอกอย่าง safe
ยูโรห้า นะ อันนี้อันนี้มันมีบอกไหม
มี
ว่ากิโลไป
มีหมดแหละ แต่ผมไม่เคยผมไม่ ไม่ได้สนเรื่องกิโล
ครับ ครับ
ดันอย่างเดียวสายดันนะ
<laughs> ใช่เลย
ไม่ได้ดูแล้วว่า safe
อ๋อ
<coughs> บอกใช้กี่โลที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยผมอะไม่ค่อยได้ดู
อันนี้อันนี้ตัวล็อกคันเร่งนะ
ล็อกล็อกเร่งเลยมั้ง
อืม
ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้แล้ว
มันเก่า มันล็อกไม่ได้มันล็อกไม่ได้
ฟิว ฟิวมันขาดวะแล้ว
มันรู้อ่ะ
อันเนี้ยเครื่องเสียงเหรอ
อันนี้นั่น ตัว reset ตรงเนี้ย
อ๋อตัว reset
ตรง หน้าจอเนี่ย
โอเค
ผมก็ปรับ ปรับมั่งกันเนี่ยแต่ผมคันนี้ผมไม่ได้เล่นเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่กล้าไงเราไม่ใช่เก่งภาษานะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเข้าไปหมวดอื่นก็บันไลดี แต่มันต้องคนรู้นะ นี่มันวิ่งไม่ออกแค่นี้เนี่ยยังจะจะไม่ค่อยออกเลย
ใช่ มันจะอืดเนี่ย
อืดเถอะพวกออโต้อืดโหมดออกตัวไม่ทันก็โลก ไม่เห็นเนี่ยมันไม่ไปพวกมาอยู่แถวหน้าก็ไม่ไปพวกอยู่หลังแซงหมด
ครับ
มันไปมันมันอืดจริงขนาด มันโว้กับ SCANIA ยังสู้มันโว้ไม่ได้นะ
ครับ
จริงมันโว้เดินกว่า แล้วก็เกียร์ออโต้มันเป็นเงี้ยมันต้องได้รอบมัน
ใช่
มันถึงนั่นเรางัดปุ๊บ ถ้าเครื่องกำลังไม่ดีมันก็ไม่ไป มันก็อืด
ต้องต้องต้องรอรอบก่อนเนาะ
ใช่มันต้องได้จังหวะของมัน
ถ้าถ้ารอบไม่ได้ก็ไม่ไป
ถ้ามันลอยไปแล้วถ้ามันลอยแล้วไม่ต้องห่วง
สบายเลย
ระเบิดระเบ้อไปเถอะเถอะ
ครับเพิ่มเติมพามาดูเครื่อง SCANIA สามแปดศูนย์ครับ เครื่องเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ เครื่องใหญ่ เครื่องเขาใหญ่ ช่วงนี้ รุ่นนี้ จะมีคลัตช์ นี่แหละครับ สามแปดศูนย์ SCANIA ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สามแปดศูนย์ ฝั่งขวา โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับป๋า
โอเคครับโอเคครับ
ครับก็
อืม
จบกันไปนะครับสำหรับ SCANIA สามแปดศูนย์ รุ่นมีคาร์ดช่วย
อืม
ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป ครับไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ